สวัสดีครับนะเดี๋ยวเรา
ออกมาจากหน้าร้านนิดเดียว
เอ้ยน้องหมา หมาใครหมาใคร <laughs> วิ่งนำทาง
ทันจังหวะนี้
ถึง
นี่เข้ามาปุ๊บเราก็เลี้ยวซ้าย
ภารกิจแวะเอา ของด้านหลังนะฮะไปเก็บไว้ก่อนนะ ตอนเย็นจะได้เซอร์ไพรส์ไอซ์เลย
อย่าตอนนี้แม่ครัวยังไม่รู้เลยนะเนี่ย
หรือเปล่า ไม่รู้เลยใช่ไหม
ว่ามีชั้นวางของ
เอ้ยทำคลิปเซอร์ไพรส์เลยตอนเย็น เฮ้ย เป็นไรนะ <laughs> อ๋อล่วง เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องเลยนะครับผม นี่ครับมาถึงแล้วห้อง
อะไรไปอย่าง ยัง
โอ้โห รถสามล้อบุก
โอ้อะไรยังติดฝนอยู่นะเนี่ย
จึ๊บ
นี่เรามาถึงห้องแล้วครับ
ฮึบฮึบ
เดี๋ยววางก่อน
จึ๊บจัดรถดีๆก่อน
ผมเปิดห้องก่อนแป๊บนึง
อือฮึ นี่ฮะ
ขอ
ใครอ่ะทำอะไรกันน่ะ เฮ้ยโป๊ะใครโป๊ะ
ไปไหน
ทากันแดดเลย เอาของมาเก็บครับ
เอาไหมนี่
เฮ้ย
เอาดิ
หาของใคร
เอามาให้นะ
เอาดิถ่ายคลิปไหมนะ
จะถ่ายคลิปยังไงพี่แก้วเข้าห้องน้ำอยู่หนูยังใส่ผ้าถุงอยู่เลย
น้องปอนยังเสียผ้าถุงอยู่เดี๋ยวขออนุญาตยกนี่ลงก่อน
อุ้ยเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
อ่ะเปิดประตูเร็ว
เอาเปิดประตูเข้าไปเฮ้ยคนละห้อง
คนละห้องคนละห้อง
อ่ะเดี๋ยวพี่ถือกล้องให้
ไปไหนกันเนี่ย
ครับผม
มาซื้อของแต่ว่าร้านมันหยุด
เอาไว้ชั่วคราวตรงนี้ก่อน
ก็เลยมา พอดีเลยระหว่างทางนี่
โอ้
อ่ะนี่ฮะ
ไว้ชั่วคราวก่อนเดี๋ยวให้แม่บ้านมาจัดว่าจะวางครัวตรงจุดไหน
โอเคนะทุกท่าน
ขอบคุณมากๆครับ
ครับผม
สายไฟจะระยงระยางหน่อยช่วงนี้
อ่าฮะ
ยังไม่ได้เดินระบบใหม่
เดี๋ยว โอเคฮะทุกท่านเมื่อกี้เข้าไปในห้องน้ำนะพัก ก็ล่าสุดถึงห้องถึงบ้านแล้วฝนก็เริ่ม
ครับผม
ซาเริ่มหยุดนิดนึงนะฮะทุกท่าน ก็อัปเดตเลยตอนนี้นะแต่ว่า งานเราจะพอไปถึงบ้านแล้วฝนจะมาอีกหรือเปล่านี่ยังไม่แน่ใจนะ
ใช่ถ้าแบบนี้นี่ยิงได้เลย
ถ้าแบบนี้ก็ได้อยู่นะพอได้อยู่นะฮะทุกท่าน
เดี๋ยวน้องปอนจะไปด้วยหรือเปล่า
น้องโอ้ย ก๊อกก๊อกก๊อก ขอ
ไม่มีอะไรขอแล้ว
เฮ้ย ขอเข้าไปดู
ฮะ
ทำอะไรกันอยู่
ได้เข้ามาดูได้
แมวต้องเจ้าของเปิดให้ดิ ขอบคุณจ้า
ไม่มีอะไร นี่
<laughs> ไหนขอดูหน่อยไอ้ที่ได้มาเมื่อวานเนี่ยรีวิวหน่อยขออนุญาตนะ
ไง ค่ะเข้ามาเลย
อ้าวเดี๋ยวทุกท่านนี่พี่น้องปอน
เดี๋ยวถ่ายผู้ชายบุกบ้านก่อน
เอ้ย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญสบายค่ะ
ผม นี่
เฮ้ย
เฮ้ยกระเป๋าร่วงเกิดปาฏิหาริย์
เดี๋ยวเราจะมาบุกห้อง
ไม่มีไม่มีห้องนี้
โอ้โห
เพื่อนบ้านนะน้องปอน
ไม่มีปาฏิหาริย์
นี่ตั้งตอนไหนนี่
ตั้งเมื่อเช้าเลย
หน่อย
เหมือนตั้งนานเนาะ
ฮะ
ดูรกๆ <laughs> โอ้สวย
อันเนี้ย
นี่แหละที่ท่าน
เห็นไหม
เหมือนกันใช่ไหม
นี่คือตัวอย่างเลยที่
เหมือนกันเหมือนกัน
เมื่อกี้พี่กัปตันก็
รีวิวนี่
ไม่เหมือนดิของผมใหม่กว่า
ฮะ ใหม่กว่า
เฮ้ยเรา
ใหม่กว่าอยู่
เอ้ยได้
คุณอย่ามาพูดอย่างนั้นนะนี่ของเราป้ายังอยู่ยังใหม่
คุณได้ก่อนเขาวันหนึ่ง
ใช่ไหม
อยู่นี่
ผมใหม่กว่าไงเพิ่งได้มาสดๆ
โอ้
เหรอ โอ้โหใหม่กว่าด้วย
นี่ฮะอ่ะโอ้เพียบเลยนะ
ใช่ โอ้โหของเต็มพื้นที่เลย
มีเครื่องปรุงเป็นเครื่องแป้งด้วยป่ะเนี่ยหรือว่ายังไงนี่
ฮะไม่เก้าอี้นี้หนูซื้อไว้นั่งเล่นแต่
อ๋อ
อ๋อ
เผอิญมานั่งทำกับข้าวได้
เอาได้เลยใช่ไหม
ก็เลยไม่ได้เล่นเลย
ใช
นี่ฮะก็รีวิ่วโต๊ะครัวน้องปอเลยนะทุกท่านเนาะนี่
ของพี่กัปตันมีลายนี้เหมือนกันเปล่า
อ๋อผมมันเป็นลายมังกรหรือเปล่า
ใช่
เหรอ
นะ
เฮ้ยมันจะเกินขนาดนั้นเลยเหรอ
หรือเปล่า เราเล่นเราเล่นเหมือนกันเหมือนกัน
เหรอ
เหมือนกันเป๊ะเลย
อ๋อมันรุ่นเดียวกันนี่แหละรุ่นเดียวกัน
ตัวเดียวกันเลยเป๊ะเลยตัวเดียวเลย
อืม
ก็ต่อไปเวลาเราทำกับข้าวเวลาอะไรเราก็ไม่ต้องก้มเนาะมันจะ
อืมใช่
อืมอืม
ไม่
ใช่
อืมอืม
ปวดหลัง เรายืนทอดยืนอะไรได้เลย
ใช่
อืมใช่นี่ฮะ
แต่ว่าของผมเนี่ยเดี๋ยวต้องหาเป็นแผ่นอลูมิเนียมหรือไม่ก็แผ่นกระเบื้องก็ได้มาวางพอจะมีเตาแก๊สมันจะครัวนี้มันจะ
อ๋
อืม
ร้อน
อ
อืมอืมอืม
อืม เราเป็นเตาไฟฟ้าหมดเลย
ส่วนน้องปอนนี่เป็นเตาไฟฟ้าหมดเลยเหรอ
ค่ะนู่นร้านข้างนอกนู่นก็มีแต่อย่าเดินไปตรงนั้น
อ๋อ
มันมีลิงอยู่
อืม
เอา ลิงดุด้วยนะ
ใช่
อืม
ไป
<laughs> โอเค
เราเดินทางกันเลย
ไป
ไปเอาแล้วก้าวดิ
พร้อมเดินทาง
พี่ก้าวเข้าห้องน้ำอยู่เดี๋ยวไปทีหลัง
นี่จะไปมีภารกิจอีกนะ
อ๋อ
ค่ะหนูไปก็ได้ส่งตัวแทนหนูไป
ไป ก้าวไปนู่นเลย
เดี๋ยวให้พี่ก้าวไปรอหน้างานเลย
โอเคงั้น
หนุนอะแฮะ
ฮะทำไมไอทำไมไออ่ะ
เฮ้ยพัดลมใหม่นะเนี่ย
ฮะ
ใช่ไหม
อืมสู้โน้ตไม่ได้เลยนี่อยากจะ
อืม
เนี่ย
ถอดใบนี้ไปเปลี่ยนมากเลย
แต่ว่าตอนนี้สุดยอดกว่าแต่ว่าตรงนี้แรงจริง
ใช่
เฮ้ย
แรงจริง
โอ้ลืมดูเลยนี่ไงโอ้โหสีชมพู
อืม
ใช
ชอบ
อือ่ฮึ
โอ้โหปอดปิวเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ปิวเลยนะ
ปิวโอ้โหเฮ้ยเย็นเย็นดีเย็นดี
อืม
เย็นเย็นอันนี้เบอร์หนึ่งนะเนี่ย
อันนี้
อืม
เบอร์สามของคน
ถอยเกิบมาใหม่เหรอ
ไม่เกิดตั้งแต่แม่วันนี้ส่งมาหนูยังไม่ได้ใส่
อ๋อ
อืมนะครับ
เพราะว่าแกบอกว่ารอให้มันขาดไปทีละคู่อะ
อ่าฮะให้ฟังไปคู่ๆไป
ใช่
แล้วที่นอนไหนอ่ะ
นี่
ก็ถือโอกาสรีวิวเลย
ใช่เป็นไงล่ะ
อืมนี่ที่นอนเป็นไงล่ะ
โอ้นิ่มเลย
เป็นไงล่ะ คือ
สวยสวย
มันคุมที่นอนไม่ได้อะมันไม่อยู่อะ
อื
อ๋อ
ม
ทำไมมันขยุขยี้เนี่ย
เนี่ยทุกท่านตอนนี้ก็
ใช่แล้วนั่งนั่งลุกลุกไง
นอนดิ้นหรือเปล่านี่นอนดิ้นป่ะ
ใช่
ก็ขอบพระคุณนะครับ
แบบระหว่างที่
โอเคไป
พี่นะฮะอีกครั้งหนึ่ง
ยังไม่ไปเนี่ยเราก็มานั่งนอน
ครับผมครับผมยินดีครับผมยินดี
ที่อาสามาส่งชั้นวางของ
ครับผม
อ่ะหนูฝากออกไปเลยเดี๋ยวหนูเอาของออกไปเลย
ให้นะฮะ
โอเค
ที่เอาไว้
นะฮะก็ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปนะฮะทุกท่าน
เนาะ ห้องเรียบร้อยนะครับพร้อมเดินทางต่อ
นี่อีกภารกิจหนึ่งเนาะ
ไปอีกอย่างหนึ่งภารกิจที่ต้องทำเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวรอลุ้นในคลิปต่อไปว่าเป็นภารกิจอะไรนะครับ
อือฮึ ครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับผมแต่เช้าเลยได้รับชั้น
ส่วนคลิปนี้ ก็ นะแวะมาดู แวะ เอาชั้นวางมาส่งนะครับกัปตันแล้วก็มาดูว่าที่น้องปอนได้แล้วเป็นยังไงรีวิวให้ดูเลยนะ
เฮ้ย พี่มาฝนหยุดเลยอะ
ฮะ
ได้ผม
ตอนหนูอยู่คนเดียวนี่ฝนตก
มันธรรมดาที่ไหนล่ะพี่ มันธรรมดาที่ไหนล่ะดูดิ
ฝนตกเลยเมื่อเช้า
ได้ยินเสียงอยู่
นี่ไงเสื้อกันฝนยังอยู่อยู่เลย
ก็ว่าอยู่เฮ้ย
<laughs>
แปลกแปลกนะตอนฝนยังไม่ตกเขาเอาฝนตกก็ขี่มอไซค์ไปเลย
โอเคฮะทุกท่าน คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ของแท้เลย
ได้ ไป